สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับ พบกันที่ช่อง YouTube มาร์คไทบ้านอยู่กับผมเองมาร์คไทบ้านครับ คลิปนี้ก็ขอลงเป็นช่วงเช้านะครับ ช่วงเย็นเดี๋ยว จะ ทดลองจับคู่นี้ปล่อยเข้ากันนะครับ แต่ว่าอันนี้ช่วงเช้ามา บอกถึง ทำไมผมถึงเลือกเอาตัวเมียตัวนี้ใส่กับตัวผู้ตัวนี้นะครับ ทุกท่านก็มีหลายท่านได้สอบถามกันเข้ามานะครับว่า ทำไมพี่ถึงเลือกตัวเมียตัวนี้ใส่กับเจ้าดอลลาร์นะครับ นกต่อตัวรักของผมนะครับ ผมก็ จะมาบอกนะครับ แต่ว่าอย่างแรกก็ขอ ให้ฟัง เสียงขันโยนนะครับ ของตัวเมียตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ถ่ายไว้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้จะถ่ายเลยไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่า ตัวผู้กับตัวเมีย จดกันแล้วส่วนมากจะไม่ค่อยขันสักเท่าไหร่นะครับ จะขันก็ขันเรียกอ่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ตัดคลิปไปดูเสียงขันโยนก่อนเลยนะครับ ไปครับ เสียงขันโยนก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมามารับชมเสียงขันเรียกด้วยนะครับ ขันเรียกของตัวเมียตัวนี้นะครับ ไปครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงขันโยนกับเสียงขันเรียกของตัวเมียตัวนี้ ใส่กับเจ้าดอลล่าร์นะครับ ส่วนเสียงเจ้าดอลล่าร์ก็ ขออนุญาตนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปฟังหลายๆคลิปนะครับ ที่ผมเคยพาไปต่อนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ เจ้าดอลล่าร์ นกต่อดินต่อพะเนียดตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็มีคารมนะครับ ผมเจ้าดอลล่าร์มีคารมนะครับ คารมป่า แต่ว่าไม่หนาสักเท่าไหร่นะครับ ก็พอฟังได้นะครับกำลังฟังดี ส่วน ตัวเมีย ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวเมียจะคารมไม่หนาเท่าดอลลาร์นะครับ ผม บอกเลยว่าตัวเมียเสียงดีครับ แต่ก่อนจะมาลงลึกรายละเอียด ก็ขอพูดถึง ตัวเมียตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นสายไหนมายังไงนะครับ ตัวเมียตัวนี้ เป็นลูกครึ่งมาเลนะครับ 50% เป็นมาเลอีก 50% เป็น สายต่อดินประเทศไทยภาคใต้นะครับ ตัวนี้ก็ เกิดที่ นครราชสีมานะครับ แต่ว่าต้นทางมาจากภาคใต้เหมือนกันกับเจ้าดอลลาร์นะครับ ตัวเมียตัวนี้ คู่เกิดของตัวเมียตัวนี้เป็นนกต่อดินนะครับ เก่งมากแล้ว แต่ว่า ก็จะเท่าๆกับดอลลาร์นะครับ แต่ว่าดอลลาร์ไม่ได้ออกก็เลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้โม้นะครับทุกท่าน <laughs> ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ได้นำมาเทียบคู่นานแล้ว ตัวเมียหนึ่งกุกนะครับผม แล้วก็ เสียงกลางครับ เสียงใหญ่กว่าดอลลาร์นิดหน่อยนะครับ ไม่ใหญ่กว่าหรอกครับ เสียงเท่ากัน แต่ว่ากลางวานกว่านิดนึงนะครับ ตัวเมียนี่ออก ฟังออกเลยนะครับ ว่าเป็นนกป่า แต่ว่ามันไม่ใช่นกป่านะครับ แต่ว่าเสียงมันคล้ายคลึงครับผม ตัวเมียตัวนี้นะครับ แล้วก็ เจ้าดอลลาร์นะครับ เป็นนก 50% 50% ไทยมาเลเหมือนกันนะครับผม 50% เป็น สายไทยอีก 50% เป็นสายมาเลนะครับผม เจ้าดอลลาร์ตัวนี้นะครับของผมนกต่อของผมก็ เหมือนกันนะครับกับตัวเมีย เป็นมาเล50ไทยภาคใต้50นะครับ แต่ว่าเจ้าดอลลาร์นี่ ผมสืบประวัติได้ว่า เป็นนกมาจากทางใต้นะครับ มาตั้งแต่ตอนยังเป็นลูกป้อนนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิป หน้าให้ฟังนะครับ ประวัติส่วนตัวของเจ้าดอลลาร์ แล้วที่ผมเอาคู่นี้มาเข้ากันนะครับ เพราะว่า ผมอยาก ลดคารมของเจ้าดอลลาร์นะครับผม อยากลดคารมของเจ้าดอลลาร์เพราะว่าผมจะทำเป็นสายต่อแล้วก็ฟังเสียงขันได้ขันเพาะทั้งคู่นะครับผมจะลดคารมของเจ้าดอลลาร์ลงสักนิดนะครับเพราะว่านก ป่าบ้านผม ชุมพวงพิมายโคราชละแวกนี้จะเป็นนกที่เลือกสู้นะครับแทบจะไม่สู้นกต่อเลย เจ้าดอลลาร์ก็มีแรงอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าเจ้าดอลลาร์ผ่อนเป็น เร่งเป็นนะครับแต่ว่าผมก็ อยากให้ลูกของเขามีคารมบางกว่านี้นิดนึงนะครับผมเสียงจะฟังเพราะมาก ตัวเมียตัวนี้เสียงกังวานดังกังวานดังไกลกว่านะครับดังมีน้ำเสียงธรรมชาติกว่า ผสมกันก็จะทำให้เสียงดีนะครับ แล้วก็ต่อหมานด้วยนะครับผมก็พัฒนามาจะประมาณนี้นะครับผมแล้วคู่ของเขาก็หมานใช้ได้เลยแหละครับคู่เกิดของเขานะครับ เป็นสายต่อดินโดยตรงเลยนะครับคู่นี้สองตัวนี้ ลูกออกมาก็จะเป็นมาเล 50% ไทยภาคใต้ 50% นะครับก็เหมาะกับการที่เราจะเอามาต่อนกในประเทศไทยของเราเองนะครับ ใช้ได้นะครับถือว่าพรีเมียมนะครับเพราะว่านกสองตัวนี้ปากวาวทั้งคู่เชื่องทั้งคู่นะครับผม แล้วอีกอย่างตอนนี้ก็ มีลักษณะเหมือนจะเข้าคู่แล้วนะครับเหมือนมากแล้วผมก็คิดว่าน่าจะ ไม่พลาดนะครับคู่นี้ยังไงก็ไม่พลาดหรอกครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปดูเนื้อตัวกันเลยนะครับผมไปครับ ตัวนี้เลยนะครับเจ้าดอลลาร์ก็ จะเรียกแบบนี้นะครับก็คือเขาจะอ้อนตัวเมียนะครับส่วนตัวเมียก็จะขันรับอยู่แบบนี้นะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้าคู่กันสูงนะครับตัวนี้ ดูครับทุกท่าน ก็ประมาณนี้นะครับ ดูดอลลาร์ครับดูดอลลาร์ ดอลลาร์ไม่รบกับคนแล้วนะครับตอนนี้ก็เทียบคู่ เตรียมพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วตัวเมียก็เชื่องครับไม่ดิ้นครับดู จับแรงคู่นะครับ นี่ครับดอลลาร์ก็จะเรียกยาวไปประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไกลๆนะครับกล้องจะได้รู้ว่าเป็นอยู่ยังไงนะครับเวลาเราอยู่ไกลๆ ดูครับทุกท่าน นี่นะครับดอลลาร์ก็จะเรียกแบบนี้ทั้งวันนะครับ ตัวเมียตัวนี้มันเริ่มจะเข้าคู่แล้วนะครับสังเกตดูนะครับตัวเมียจะมายืนบริเวณนี้ใกล้ๆกับ เจ้าดอลลาร์นะครับ ก็เป็นขั้นตอนแรกของการผสมพันธุ์นะครับคือการเทียบคู่นะครับผม ก็มาไทยบ้านจะมาแนะนำประมาณนี้นะครับถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยนะครับพอดี นี่ครับทางนี้ทีมช่างกำลังดำเนินการก่อสร้างบ้านอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับดูครับทุกท่าน นี่ครับเดี๋ยวดอลลาร์ก็จะลงไปเรียกเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ตัวเมียก็จะ อยู่บริเวณนี้นะครับ เพราะว่าเริ่มจะเข้าคู่แล้วนะครับ สังเกตดูจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตอนกลางคืนตัวเมียจะนอนบริเวณนี้ ตัวผู้อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็เริ่มที่จะเข้าคู่แล้วนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้าคู่กันสูงนะครับ เดี๋ยว วันหลังยังไงผมก็จะมา ลอง จับตัวผู้เข้ากรงตัวเมียดูนะครับ ผมว่าจะเป็นยังไงนะครับเราก็จะได้รู้ผลลัพธ์ที่ตามมานะครับ ก็คือถ้าผม ลองเอาตัวผู้มาใส่ในกรงตัวเมียปั๊บลองสักหนึ่งคืนนะครับ ถ้าผลลัพธ์ดีนะครับ วันต่อไปเช้าวันต่อไป ผมก็จะทำการปล่อย เข้ากรงผสมนะครับ ผมเข้ากรงผสมอันใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าขั้นตอนนี้ถือเป็นวิธีแรกนะครับคือเป็นขั้นตอนแรกเลย ในการผสมพันธุ์นกเขาใหญ่นะครับ ผมก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็มาบอกมากล่าวทุกท่านนะครับ ให้รับรู้ร่วมกันนะครับ ว่าเจ้าดอลล่าร์นกต่อดินตัวนี้ของผมก็จะเข้าผสมกับแม่พันธุ์ตัวนี้แล้วนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มาแนะนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่นี้ให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ ให้ได้รู้จักกันทั่วหน้าให้ได้รู้ว่าผมพัฒนามาเพื่ออะไรนะครับผม ถ้าผมพูดคำไหนไม่ดีหรือว่า ทุกท่านฟังแล้วมองว่าผม ยังไม่ผ่านนะครับ ผมก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมยินดียอมรับทุกคำวิจารณ์นะครับ ผมจะนำไปปรับใช้นะครับท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาไทยบ้าน ได้ทำคลิปวิดีโอลง YouTube ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม